ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงจับตามองอยู่ที่เรา ไม่เพียงแต่เพื่อที่เจ้าจะมองเห็นทางเท่านั้น แต่เพื่อรับกำลังและสิทธิอำนาจจากเราด้วย
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ
ลูกเอ๋ย เราจะไม่ให้เจ้าทำสิ่งใดโดยที่ไม่เตรียมเจ้า
อะไร ไม่ว่าจะ ทุกข์ทนหรือมีความสุข
ให้พร้อมที่จะทำสิ่งนั้นก่อน นี่คือเหตุผลที่การแสวงหาน้ำพระทัยของเรา
เท่าไหร่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน
ในทุกๆเรื่องจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
ยังไง ลูกก็ยังรอทนผ่านไป
มีคริสเตียนหลายคนที่เหนื่อยล้า
ได้ทุกที
หมดแรงเพราะเข้าใจผิดว่าการทำงานหนัก
เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ
เป็นเรื่องดีเสมอ และคิดว่าการปฏิเสธที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ผิด
ในเส้นทางนี้
ลูกเอ๋ย การที่เจ้าจะรู้ถึงน้ำพระทัยของเรา
โปรดให้ลูกขอพระคุณ
เจ้าต้องใช้เวลาด้วยกันกับเรา
ไม่ว่าจะเจออะไร
สิ่งนี้ไม่ใช่ภาระแต่เป็นสิทธิพิเศษอันน่ายินดี
ขอพระคุณ
เราจะสำแดง
ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ
วิถีแห่งชีวิตแก่เจ้า
และอย่าให้ลูกลืมพระองค์
ต่อหน้าเรามีความยินดีเปี่ยมล้น
ใน
ในหัตถ์ขวาของเรา
เวลาที่สุขใจ
มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ
ขอทรงเมตตา
และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อ แปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้าตาของข้าพระองค์เพ่งตรงพระองค์ ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์ขาดใจ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณ